ถูกพ่อตีหรือไงอ่ะ
ทำไมถามแบบนั้นน่ะ
ฉันรู้เมื่อกี้ที่เจอเป็นพ่อเธอนะที่จริงชาวบ้านแถวนี้เขารู้กันหมดเลยอะ ว่าพ่อของเธอน่ะสูฟิน แล้วก็ยังช่วยเออช่วยพวกนักเลง ช่วยเหลือจินฟ้าเก็บเงินอีกด้วย เขาเป็นนักเลงประจำซอยเนี่ยนะ เออฉันรู้ฉันไม่ควรจะพูดถึงพ่อเธอแบบนี้เลย แต่ว่าเขาคงไม่ดีกับเธอนะ ฉันเป็นเพื่อนของเธอ ถ้ามีอะไรที่ฉันช่วยเธอได้แล้วก็ เธอบอกฉันมาได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก
ที่เห็นข้างหน้าก็คือหงเป่ย ถ้ามาถึงมาเก๊าได้จะมีไก่กิน ตอนนี้สงครามฉันเพิ่งเจ็ดขวบ ตอนนั้นหนทางเดินลำบากมาก ต้องปีนบันได คนก็เยอะ แถมมีระเบิด ฉันจำได้พ่อบอกว่า อาเอ๋อทางมันเดินลำบากพ่อจะช่วยอุ้มเดิน แล้วเราก็เดินกันมาถึง ตอนหลังฉันถึงรู้ว่า ขาของพ่อถูกระเบิด พอโตหน่อย ฉันก็ร้องจะเรียนหนังสือ ตอนนั้นขนาดข้าวยังแทบไม่มีกิน แต่พ่อก็ส่งฉันเข้าเรียน ที่แท้พ่อไปเป็นนักเลง คอยทวงหนี้ ฉันรู้ว่า คนส่วนใหญ่มองพ่อจะเป็นคนไม่ดี ฉันรู้สึกเสียใจ แต่ฉันไม่โทษพ่อหรอก ฉันโทษตัวฉันเอง เพราะถ้าไม่มีฉัน พ่อก็คงไม่มีภาระแบบนี้ ฉะนั้นไม่ว่ายังไงฉันก็รักพ่อ